ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Classic อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการบอทเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ Open Beta กันนะครับ ให้คนดูทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบอทนั่นเองครับว่าบอทยังไงให้มีประสิทธิภาพนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของการบอทตัวเกมที่เป็นการออฟไลน์นะครับ ซึ่งมันจะมีการแจกหลังจากเราทำอีเวนต์ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการบอทที่สามารถปิดเครื่องได้หรืออะไรทำนองนี้นะครับ แล้วเป็นการบอทเพื่อที่จะเผา stamina ตรงนี้ของเรานั่นเองอ่าทีนี้นะครับเมื่อ stamina หมดนะครับ การบอทก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ เพราะว่าการบอทที่ stamina หมดนั้นก็ยังสามารถได้การ์ดของ monster ได้อยู่ดีนะครับหนำซ้ำยังไม่พอนะครับ ยังเก็บในส่วนของคอลเลกชันของ monster ได้ด้วยนะครับ เพื่อจะปลดล็อกส่วนต่างๆ ที่เป็นในส่วนของคอลเลกชัน monster นั่นเองครับ แล้วทีนี้ครับปัญหามันมีอยู่ว่าครับเมื่อเราทำการบอทแบบออฟไลน์นะครับ แล้วเราตั้งค่าแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ตั้งค่าออฟไลน์อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วอาจจะแบบตั้งค่าตาม stamina ของเรา เมื่อ stamina หมดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวบอทเนี่ยก็จะหยุดทำงานครับในรูปแบบออฟไลน์นะครับ แล้วเราก็จะทำการล็อกอินเพื่อที่จะไปบอทในส่วนของออฟไลน์ต่อนั่นเอง ซึ่งเวลา stamina หมดเนี่ยในการทำบอทออฟไลน์ต่อเนี่ยนะครับ มันจะสามารถบอทได้แค่เพียงครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะรอลุ้นการ์ดนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ Sigma จะมาพูดถึงการบอทที่มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องเปิดมือถือเลยเพื่อเตรียมตัวสู่ Open Beta นั่นเองนะครับผม เพราะว่าเรายังมีโอกาสได้การ์ดได้ส่วนของ Collection ในตอนที่ stamina หมด เพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะบอทอ่ะมันควรเปิดอยู่ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูแอปพลิเคชัน UgPhone กันนะครับ และนี่ครับก็คือหน้าจอเดสก์ท็อปนั่นเอง ซึ่งเป็นหน้าจอที่ Sigma โหลดในส่วนของ UgPhone มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากโหลดในส่วนของ UgPhone นะครับ สามารถโหลดได้ใต้ลิงก์ของ Sigma เลยนะครับสำหรับ iOS เนี่ยก็จะต้องโหลดผ่านลิงก์หรือว่าเติมเงินผ่านเว็บไซต์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถเล่นผ่านแอปพลิเคชันของตัว iOS ได้นั่นเองครับสำหรับ UgPhone iOS แล้วเรามาดูรายละเอียดวิธีใช้คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ Sigma ก็มีเครื่องนะครับอยู่ หนึ่ง เครื่องนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องของ UgPhone นะครับที่สามารถปล่อยบอทตัว Ragnarok M Classic ได้นะครับ นี่คลิกเข้าไปเลยนะครับสำหรับเกม Ragnarok M Classic อะ Sigma ก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เกมก็จะทำงานอยู่ตลอดโดยที่เราไม่ต้องใช้โหมดออฟไลน์ที่มีการจำกัดในเรื่องของการบอทแล้ว stamina หมด แล้วก็บอทได้แค่เพียง สามสิบ นาที แล้วก็จะหยุดบอทนั่นเอง ก็จะบอทได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเวลาปิดไปปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกมก็ไม่ได้ปิดนะครับ เพียงแค่ เราปิดแค่หน้าจอและปิดคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ตัวเกมก็ยังคงทำงานเหมือนเราเช่ามือถือนั่นเองนะครับ เช่ามือถือทิ้งไว้เกมก็จะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยว Sigma ก็จะพาไปดูวิธีซื้อดีกว่า เพราะว่ายิ่งสเปคดีนะครับ อาการเกี่ยวกับการหลุดการแหลกอะไรเงี้ยก็จะมีน้อยนะครับ ก็ให้ไปดูที่ซื้อตรงนี้นะครับ อ่า ก็แนะนำในส่วนของ จี วี ไอ พี ขึ้นไป แต่ว่าในส่วนของ Ragnarok M Classic นะครับ สังเกตจะมีตัว เอ็ม วี ไอ พี ตัวนี้นะครับ ซึ่งณวันเนี้ยที่ Sigma อัดคลิปอะมันหมดอยู่ แต่ว่าวันที่เพื่อนๆได้ชมคลิปแล้วก็ซื้ออาจจะมีแล้วก็ได้ ซึ่งเครื่องเนี้ยนะครับเป็นสเปคในส่วนของ Android สิบ นะ ดูด้านบนนี้นะครับ แล้วก็มี แปด คอนะครับ มี แรม แปด จิก รอมนี่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลย ซึ่งสเปคดีมากๆ แต่ตอนนี้หมดอยู่นะครับ สามารถซื้อได้นะครับ ในช่วงคริสต์มาสในการลดราคานะครับ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ลดราคาไปเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าตรงเนี้ยมีเปิดให้เช่าอ่ะต้องรีบซื้อเลยนะครับ ลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงคริสต์มาสนี้นะครับผม ถ้าไม่มีก็ลองมาดูช่วง จี วี ไอ พี ก็ได้ สเปคก็จะประมาณนี้ สามารถเช็คสเปคได้ด้านบนเลย แล้วก็ราคาอยู่ตามด้านล่างแล้วนะครับ เลือกจ่ายได้หลายๆรูปแบบนะครับ สามารถสแกนจ่ายหรือจ่ายผ่านธนาคารหรือตัดบัตรได้หมดนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการซื้อหรือว่าดูราคาดูสเปคคร่าวๆนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เราได้เครื่องมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอแนะนำนิดนึงนะครับ เวลาเราได้เครื่องมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะโหลดเกมยังไงนะครับ ถ้าสมมติว่า ไอ ดี บาง ไอ ดี เนี่ยนะครับ ไม่สามารถเข้าเล่นในช่วง Closed Beta ได้นะครับ โหลดเกมไม่ได้นะครับ ในการเข้าเกมนะครับ ซิกมาออกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ อ่า ในการเข้าเกมเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเข้ามาแล้วก็โหลดในส่วนของ Game Center แล้วพิมพ์ไปคำว่า Ragnarok M Classic อย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ติดอะไรเลยนะครับ แล้วก็เข้าเล่นได้ตามปกติแบบนี้นั่นเอง อ่า เห็นไหมฮะว่าง่ายๆเลยนะครับ สามารถโหลดแล้วเล่นได้เลยนะครับ โหลดในส่วนของตัว UgPhone มาไม่ว่าจะเป็นเครื่องสเปคใดๆก็ตามนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ลิงก์การโหลดเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ จะมีการได้ในส่วนของเพชรนะครับ ซึ่งเอามาใช้ในส่วนของการลดราคาในการซื้อได้นั่นเองนะครับ สำหรับคนที่โหลดผ่านเว็บนะครับ ก็จะได้เพชรนะครับ สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่อ่ะก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ เพชรเพิ่มนะครับ ถ้าซื้อแพ็กเกจ สามสิบ วันนะครับ สามารถใช้เพชรเพื่อลดราคาได้ เจ็ดสิบ บาทด้วยนะครับ ลิงก์ก็เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ส่วนมือถือ Android เนี่ยสามารถโหลดแอปพลิเคชันตัว UgPhone เข้ามาใช้ได้เลยนะครับ ก็บอทอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เกมก็จะไม่ปิดนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็มีโอกาสลุ้นการ์ดแทบทั้งวันแหละครับ ในขณะที่ Stamina เกม Ragnarok M เราหมดนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันสามารถบอทได้หลายเครื่องด้วย ไม่ได้ว่าซื้อเครื่องเดียวแล้วก็ได้อย่างนี้นะ ถ้าจะบอทหลายจอก็ต้อง add เพิ่มอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง ลองดูสเปคดูครับ สเปคที่แนะนำอย่างที่บอกครับ เอ็ม วี ไอ พี นะครับที่ตอนนี้มันหมดแล้วเพราะว่าบอกได้เลยว่าเป็นสเปคที่แรงแล้วก็คนค่อนข้างซื้อเยอะก็ลองมาส่องกันดูเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ยิ่งเป็นโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ซิกมาขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคงสนุกเกี่ยวกับการบอทผ่าน UgPhone นะครับ Open Beta เนี่ยใครมาจับมาจองในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ